ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอกนะครับ สุดยอดวิธีหนึ่งเดียวนะครับ ที่จะทำให้หาแต้ม Pocket ได้เร็วๆนะครับ ดูอย่างของผมนะครับ เมื่อวานที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ก็ยังมีแค่ 12,000 แต้มอยู่เลยนะครับ และตอนนี้ก็ มีถึง 22,000 แล้วนะครับขึ้นมาตั้ง 10,000 นะครับ ก็ สำหรับใครที่รู้แล้วขออภัยด้วยนะครับ เพราะวิธีนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วทุกคนน่ะ แต่แค่ ไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ คือหนึ่งเดียวคือของวิธีนี้ก็คือชวนเพื่อนนะครับ นี่ครับก็รู้กันแล้วใช่ไหม บางคนอ่านว่าโอ้โหโพสเฟซ ส่งไปในไลน์ก็ ไม่เห็นเพื่อนมาสมัครต่อเลย ส่วนใหญ่ถ้าโพสทางนั้นก็ไม่ค่อยมาสมัครต่อนะครับ ก็ต้องแบบ เขียนบล็อก หรือไม่ก็แบบ เขียนเว็บไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ดีที่สุดนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ทำคลิปลง YouTube แบบนี้นะครับขยันทำนะครับ แล้ว วันที่เราจะได้วันละพันนะครับ ก็จะมาหาเราเองนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้ตลอดหรอกครับ บางวันก็ได้ไม่ถึงวันละพันนะครับ บางวันผมก็ได้แค่ 5,000 แต้มต่อวันนะครับ แต่นี้ผมได้ถึง 10,000 แต้มต่อวันแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาอีกแล้วนะครับ ข้างบนการแจ้งเตือนข้างบนนะครับ แล้วผมจะลองเปลี่ยนไป อ้าว ยังไม่มาเว้ย อ๋อ นี่มาแล้วครับ มาแล้ว อ้าว มาอีกแล้วนะครับ มาเห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็เด้ง แป๊บเดียวก็เด้งนะครับ อย่างนี้ก็ถึงนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงได้เป็นหมื่นแต้มนะครับ ก็ อ้าว เหมือนเน็ตช้านะครับ มันจะขึ้นศูนย์ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มี Ad Pocket นะครับ ก็ ไปโหลดได้จากลิงก์ด้านล่างครับ มันก็จะได้ไปฟรีๆ 40 บาทนะครับ หรือ 400 แต้มนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่ผมสะสมไปทั้งหมดแล้ว 4,000 เฮ้ย 40,000 นะครับ 42,000 แต้มนะครับ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ พอดีลมแรงนะครับที่บ้าน แล้วก็ผมแลกไปแล้วนะครับ 2,000 บาทนะครับ หรือ 20,000 แต้มนะครับ นี่ครับ แต้มที่ใช้งานแล้วนะครับ ข้างล่างนี่ ก็ ดูนะครับ มันแลกแล้วได้เงินจริงนะครับ มันเข้า wallet นะครับ ดูประวัติการทำรายการนะครับ แลกไปแล้ว 2,000 บาทนะครับ ก็มีวันนี้นะครับ ที่ได้เยอะมาก ผมหาแค่ 2 วันเอง นะครับ ก็ได้ถึง 22,000 นะครับ โห ถือว่าคุ้มมากจริงๆครับ แอปนี้ก็ช่วยกันโหลดก่อนหน่อยนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ